ก็คือว่าเมื่อกี้ ขับรถออกไป บ้านเพื่อน แล้วก็ คือร้อยวันพันปีอ่ะก็ไม่คิดว่าจะอัดคลิปตัวเองตอนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ ลง หรอกนะเออคือแต่ไม่รู้เป็นไรอยู่ดีๆก็คือแบบว่า ร้อยวันพันปีอยู่ดีๆวันนี้แบบอยากอัดคลิปอัดคลิปตัวเองตอนขี่รถกลับบ้านว่าตัวเองขี่แบบว่า กระตุกขนาดไหนอะไรเงี้ยดูฝีมือตัวเองใช่ปะ เออก็ติดตั้งก็ตั้งกล้องอยู่นานเว้ย แป๊บนึงนะ เออก็ตั้งกล้องอยู่ตั้งนานใช่ปะ คือจะเห็นว่าไอ้จอดอยู่ข้างทางตอนคลิปตอนในคลิปอะตอนแรกคือไอ้จอดอยู่ข้างทางเสร็จนี้คือ ตั้งกล้องอยู่ แล้วก็ค่อยๆขี่ออกมาขี่ออกมาเสร็จเนี่ยไอ้ไม่ได้มองถนนคือไอ้มองมองโทรศัพท์ว่ากลัวมันจะตกแล้วก็คือว่า ดูว่ามันเห็นไหมคือขับออกมาเนี่ยยังไม่ถึง ไม่ถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยอะเออแล้วมันก็คือ คือจะเห็นว่าไอ้แท็กซี่คันนั้นอะมัน เลี้ยวออกมาคล่อมเลนไอเพราะว่า มันมีกระบะจอดขวางอยู่ก็ก็คือว่า ไอก็ไม่ได้มองใช่ปะคือเงยหน้ามาทีนึงอะก็คือ ก็คือชนชนแท็กซี่ชนกันล้มหน้าไอเสร็จแล้วก็คือไอก็หันมาแล้วก็หักหักเสร็จแล้วทีนี้มันก็ไปชนกับเกียร์ยงเกียร์ยงคันที่ฝั่งฝั่งข้างที่เบรกใช่ปะ เออแล้วเสร็จนี้ไอก็จอดข้างทางเลยจอดข้างทางเสร็จก็คือว่าด้วยตอนแรกคือน่าจะอัดวิดีโอแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่น่าปิดเลยคือแต่คือว่า คือรีบปิดวิดีโอเพราะว่ากลัวว่ามันจะ มันจะมาด่าว่ามัวแต่แบบ ดูโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะเออไอ้ก็เลยปิดปิดไปก่อนแล้วก็คือลงมาถึงไอ้ก็พูดดีๆไอ้ก็ไอ้ก็เดินคือรองเท้าไอ้หลุดไอ้ก็เดินใส่รองเท้าไว้ใส่รองเท้าเสร็จ มันก็เดินลงมาว่าแบบมาด่า ลุงแก่ๆคนนึงมาด่า ก็คือแบบว่า แบบพูดจาแบบไม่ค่อยดีใส่ไอ้อะไรเงี้ยบอกว่า ไอ้บอกว่าเอ้ยเฮ้ยลุงคือคือลุงก็เห็นว่าหนูอะไม่ได้มองและอีกอย่างเนี่ยหนูก็เข้าใจนะว่าลุงอะขับรถคือหลบกระบะหลีกระบะอ้อมกระบะออกมาคือเพราะว่ากระจกกระบะมันจอดแล้วคือลุงเขาต้องอ้อมมาคล่อมเลนไอแล้วไอ้ก็ไม่ได้ไปขับตรงกลางด้วยซึ่งดูในคลิปดีๆจะเห็นว่าไอ้ไม่ได้ขับกลางถนนเลย ก็คือถ้าคนสัญชาตญาณของเป็นคนความเป็นคนขับรถเนี่ย มันจะต้องบีบแตรแล้วคือเห็นรถมันมาแล้วอะคือรถแม่งอยู่มอไซค์แม่งอยู่หน้าแล้วอะ ขนาดแม่งอยู่นู่นร้อยเมตรแม่งยังบีบใส่คือแต่เฮียนี่ไม่บีบไอ้บอกว่าทำไมลุงไม่บีบแตรถ้าลุงบีบแตรเนี่ยหนูว่าเงยหน้าขึ้นมาแล้วคือหนูไม่ได้มองหนูเพิ่งจะออกมาหนูเพิ่งจะออกออกมาจากจากในในในซอยเนี่ยแล้วก็คือว่า ขับมาเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบเลยถ้าลุงบีบแตรเนี่ยหนูก็คือหนูไม่ได้มองหนูมองหนูมองไม่ไม่รถหนูอยู่แล้วสิ่งนี้คือถ้าลุงบีบแตรเนี่ยหนูก็เงยหน้ามาหนูก็เห็นแล้วหนูก็หักหลบทันทำไมลุงไม่บีบ ก็ตอนนั้นก็ยังพูดพูดดีๆแบบทำไมลุงไม่บีบแตรอะคะคือท่านคือหนูอะไม่ได้มองเออหนูยอมรับว่าหนูหนูผิดจริงที่ว่าหนูไม่ได้มองถนนแล้วแล้วคือลุงก็บอกว่า จะไปรู้ได้ไงว่าไม่ได้มองใส่หมวกสีดำมาแบบแบบ คือแบบมันแบบ โวยวายเว้ยไอ้ก็เลยบอกว่าลุงคะก็คือช่วยพูดดีๆนะคืออย่าอย่าให้หนูต้องแบบ อย่าให้หนูต้องแบบหยาบคายกับผู้ใหญ่อย่าให้หนูต้องต้องขึ้นมั่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือพูดว่าแบบพี่แกวแบบ จะเอาจะเอาประกันมาเว้ย แล้วไอ้ก็เลยโทรโทรโทรเรียกเพื่อนบอกเฮ้ยคืออยู่หน้าปากซอยบ้านเพื่อนโทรเรียกเพื่อนบอกเฮ้ยเนี่ยเราแม่งรถชนว่ะออกออกมาหาหน่อยดิ คือเพื่อนมันออกไปเล่นเกมสุดท้าย มันไม่มา มันไม่มาก็เออไม่เป็นไรก็ซื้อนิดนึงก็คือว่า ก็คือคนตรงนั้นอ่ะก็มีก็มีผู้ชายสองคนมีตรงนั้นมันมีละเออศาลพระภูมิ <laughs> ร้านอะไรวะร้านยาดอง เขาก็มาเขาก็เดินมาหาเดินมาเว้ยแล้วคือมามาดูอะไรมาดูไอใช่ป่ะ ก็คือมีคนเขาบอกว่าเป็นไรเปล่าอะไรเงี้ยแบบ อีกคนนึงก็ถามว่าไอเป็นไรไหมอะไรเงี้ยบอกว่าพี่หนูหนูไม่เป็นไรนะแต่หนูห่วงรถมากกว่าพี่หนูไม่ผิดนะพี่เห็นปะพี่เห็นหรือปะบอกว่าเขาก็คือพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำหนูมีคลิปนะพี่หนูอัดไว้เนี่ยไอก็เปิดคลิปให้เขาดูเว้ยเขาก็มาเข้าข้างไอเลยเว้ยเออแล้วพอเสร็จอีกคนนึงมา ผู้ชายที่ไหนไม่รู้อีกคนนึงมาบอกรีบไปเลยรีบไปเลยบอกให้ไอแบบรีบหนีไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบให้รีบไปเลยอะไรเงี้ยว่างหรือเปล่าเรายังมาเสียเวลาตรงนี้อะไรเงี้ยคือรีบหรือเปล่า บอกพี่ก็หันไปถามพี่หนูผิดเหรอ พี่เห็นหรือเปล่า พี่ไม่เห็นใช่ไหมหนูมีคลิปนะดูป่ะ อย่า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 เพิ่งพี่ถ้าพี่จะให้หนูไปอ่ะ คือคือหนูไม่รู้นะหนูหนูคิดว่าพี่อย่าคิดว่าหนูผิดแล้วให้หนูหนีไป แล้วก็เปิดไอก็เปิดคลิปให้ให้ผู้ชายคนนี้ดูเว้ยมันก็ดูเสร็จมันก็มันก็มันก็ไปบอกลุงไปด่าลุงเขาบอกว่าเนี่ยลุงรถลุงอ่ะมันหมดหมดหมดอะไรวะคือทอทอกอเฮียอะไรคือมันวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะคือรถแม่งเก่าแล้วอะไรเงี้ยลุงก็แก่แล้วคือตอนแรกมาแบบ แบบมาโวยวายใส่ไอเลยว่าไอก็โวยตอนแรกก็ยังนิ่งอยู่แบบคือเออ คือคนเรา เกิดเหตุชนแบบอุบัติเหตุเราก็ต้องแบบนิ่งก่อนใช่ป่ะคือแบบใจเย็นใส่กันใช่ป่ะลุงมาถึงมาเก่ามาเก่าเก่าเก่าเสร็จเอาวิดีโอให้ทุกคนดูแบบ แบบลุงแบบจ่อยไปเลยอ่ะคือเจอไอ้ผู้ชายคนนั้นนะที่ไล่ไอ้กลับอ่ะเอาบอกบอกว่าลุงเนี่ยลุงไม่มีทะเบียนลุงทะเบียนรถลุงอะไรอะไรของมันสักอย่างคือมันวิ่งไม่ได้คือเหมือนรถมันเก่าแล้วห้ามวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้ก็เลยคือแบบเดินไปบอกว่าคือไม่ได้กล่าวเพราะว่ามีคนช่วยหรอกนะแต่คือก็พูดอารมณ์มันก็ขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแบบ เนี่ยกระจกลุงมันก็มามามันก็มาพูดตอนนั้นมันมาถ่ายรูปรถไอ้เว้ยไอ้ก็ถ่ายรูปรูปใช่ป่ะรูปตอนตอนที่ชนเสร็จแล้วมันจอดอ่ะไอ้ก็ถ่ายรูปไว้คือ มันอะอยู่ข้อมาเลนไออะไรอย่างเงี้ยคือถ่ายไว้เป็นหลักฐานถ้าเกิดว่ามีประกันแต่รถไอมันเสริมไม่มีประกันเว้ยก็เลยแบบเดินไปแบบว่าบอกลุงแบบโวยวายแบบเนี่ยกระจกลุงแตกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็เลยเดินแบบว่า ลุงกระจกลุงแตกใช่ป่ะเอางี้ป่ะลุงแฟร์ๆเลยนะไม่ต้องคือรถลุงใช่ไหมไอ้รถลุงมีปัญหาใช่ไหมวิ่งไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเรียกประกันเรียกตำรวจมาแล้วลุงยาวนะเออแล้วคือว่าเอางี้แล้วกันกระจกลุงแตก กระจกลุงเท่าไหร่ เนี่ยหนูมีปัญญาหนูมีปัญญาจ่ายจ่ายให้ลุงเลยเนี่ยเดี๋ยวหนูจ่ายค่ากระจกข้างนึงให้ลุงนะแล้วลุงนะมาจ่ายค่าเกียร์โยงให้หนูนะสองพันเจ็ดนะที่หนูซื้อมา หนูคิดแค่ค่าเกียร์โยงนะส่วนค่ากันล้มอ่ะสี่ร้อยห้าสิบหนูไม่คิด เอาเปล่าเดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้เลยเนี่ยไอ้แค่แค่กระจกกระจกลุงเนี่ย แบบคือ คือลุงบอกบอกเออลุงไม่เอาหรอกเลยเนี่ยจะจะมาแบบทำเจียมเจียมไปเลยแล้วบอกแบบโหลุงทีหลังนะขอร้องนะลุงนี่คือแบบว่า เตือนนะลุงแก่แล้วนะทีหลังอะอย่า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 ทำปากดีใส่คนอื่นลงมาถึงมาทำเป็นโวยวายแบบว่าคือ คืออะไรอะคนเราชนอะขับรถชนมันก็ต้องเออไม่ใช่มาถึงมาถึงโวยวายแบบโอ้โหมึงใหญ่มึงถูกมึงมาทำเป็นโวยวายใส่กูเห็นกูเป็นผู้หญิงไงเลยแบบโอ้โหมาเป็นโวยวายแบบว่าคิดว่ากูกลัวเหรอ ไม่เลยเจอเจออีไอเข้าอ่ะแบบ หงอเลยแบบลุงจะฆ่าลุงบอกลุงจะฆ่าลุงให้ตายตรงนี้เลยก็ได้นะอะไรเงี้ยลุงหนูจะไปฆ่าลุงทำไมแบบแบบทีหลังก็แค่บอกไว้ก่อนว่าทีหลังอะอย่าปากดีลงมาถึงก็คือแบบว่าเออพูดกันดีๆไม่ใช่มาถึงมาแบบโอ้โหโวยวายแบบว่าตัวเองใหญ่ตัวเองถูกโถแบบ อือหือแบบแล้วไอ้ก็แบบ คือคนเขาก็มาห้ามไอ้อะคือให้ไอ้ออกออกมาจากลุงคือแบบไอ้แม่งเข้าไปหาหาลุงแล้วอะคือแบบ แล้วเขาก็เขาก็มามาขวาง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 ทางใช่ มันก็เลยแบบ เอองั้นงั้นจบตรงนี้เลยแล้วกันนะลุงคือแบบว่า ทีหลังก็คือเตือนด้วยความหวังดีนะเห็นว่าลุงแก่แล้วนะนี่คือแบบ อย่าคิดว่าแบบเห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วคิดไม่คิดว่าจะสู้ได้นะคือไม่ได้กลัวหรอกนะ ผู้ชายไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวเลยนะบอกเลยบอกลุงไปอย่างเงี้ยบอก ลุงก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเสร็จนี้ก็แบบ ไอ้ก็เดินเดินกลับมากลับมาที่รถจ้ะแล้วก็แบบ พูดแบบลับหลังด่าข้างหลังหลังแต่ไม่รู้แม่งจะได้ยินคือบ่นน่ะแบบแม่แก่ขนาดนี้แล้วแม่งไปให้ให้ให้หนอนไป ให้ไปตายให้หนอนแดกในโรงยังดีกว่ามาตายข้างถนนอะไรเงี้ยคือแบบ พูดจริงนะ คือคนเนี่ยสัญชาตญาณคนขับรถเก๋งอะ มอไซค์อะมันมามันมาถึงข้างหน้าแล้วมันจะชนมันรู้อยู่แล้วว่าว่ามันต้องแบบคือมันไม่จะหลบหรือไม่หลบหรือว่ามันเห็นหรือไม่เห็นน่ะสัญชาตญาณของคนขับรถอะมันต้องบีบแตรแล้วคือมันใกล้นึกออกปะแต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่บีบคือเราก็คือแบบว่า คือก็ก็ไม่ได้ว่าตัวเองถูกนะคือตัวเองก็ขับรถมาตรงเลนของตัวเองแต่ว่าคือแค่ไม่ผิดแค่ว่าไม่ได้มองว่าเสือกไปอัดกล้องไว้ไง ก็คือ ถ้าตัวเองถูกหมดอ่ะก็คือลุงก็คงจะไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านก็ป่านนี้ก็คงยังไม่ได้ยังไม่ถึงบ้านก็คงวินกันอยู่ตรงนั้นนะ เพราะว่าเป็นคนล้างรถมาพอกลับพอมันถึงเสร็จลุงแม่งก็ไปเว้ย ไอคนผู้ชายคนที่มันบอกว่าให้ไล่ให้ไอ้กลับอ่ะ ทำทำมาเป็นแบบว่า เออแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเป็นผู้หญิงเนี่ยบอกพี่หนูไม่เป็นไรหรอกตัวหนูอะช่างแม่งเหอะเดี๋ยวแม่งก็หายตัวหนูไม่เจ็บหรอกแต่หนูอะห่วงรถมากกว่าใช่ปะเพราะถ้ารถถ้ารถพังไปเนี่ยจะทำยังไงแล้วหนูจะขี่กลับยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือพี่ลุงพี่เขาบอกโอ้ยรถพังไปก็ซ่อมได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ แบบคือคนรักรถอะ คือมันพูดลำบากว่ะเออใส่ก็แบบทำเป็นแบบว่าก็เห็นเราเป็นผู้หญิงอะเนี่ยมา จะมาม่อกูอีกแบบ เออนี่แบบว่า มาหาใครหรอมาทำอะไรหรอเป็นอะไรหรือเปล่าไปหาหมอไหมอะไรเงี้ยไม่เป็นไรพี่บอกหนูแค่ถลอกขาเข่านิดหน่อยเนี่ย เออ ก็ถลอกแค่นี้นะแล้วก็แล้วก็ <laughs> แล้วก็ตีนตีนตีนมัน มันบวมตรงเนี้ยเนี่ยคือไม่รู้เห็นป่ะ เนี่ย มัน มันบวมนะ เออแล้วก็แล้วก็มันมันก็เคล็ดเคล็ดอะเออแต่คือว่าพรุ่งนี้อะคงคงจะคงจะคงจะบวมคงจะเขียวขึ้นมากกว่านี้ ก็คือแบบว่า มาหาใครอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วก็บอกว่าแหมเห็นเป็นผู้หญิงนี่เก๋าหน้าดูเลยเนี่ยบอกไม่ได้เก๋าหรอกพี่คนเราชนกันคือคนไทยด้วยกันแบบเออลงมาถึงมาแหมทำเป็นทำเป็นเก่งเลยแบบเห็นไอ้เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย คือแบบ ไม่ไม่ได้เก่านะพี่คือก็คือพูดด้วยดีๆแล้วคือทำมาเป็นเก่งคือคือหนูก็ไม่ได้กลัวนะคือแบบ กูก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่คือว่าอย่าพวกผู้ชายนะคือคิดว่า เห็นเป็นผู้หญิงหน่อยทำแบบเสียงดังทำเป็นดุหน่อยคือผู้หญิงมันจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยคือเปล่า กับคนอื่นกูไม่รู้แต่กับกูไม่ใช่กับกูมึงจะไฟเลยก็ได้นะคือกูไม่กลัวหรอกต่อให้มึงหนุ่มกว่านี้กูก็ไม่กลัวเออไม่มีคือก็อยู่คนเดียวแล้วคือแบบเรียกเพื่อนออกมาเพื่อนก็ไม่ออกมาเว้ยแล้วคือแบบ เออก็เพิ่งจะรู้ว่ารถตัวเองไม่มีประกันอะไรเงี้ย แล้วก็ขี่กลับมาแบบก็เอาเท้าคือตอนแรกที่คันที่เบรกเท้าอ่ะมันหักมันยื่นออกมาเลยยื่นออกมาเสร็จ ไอ้ก็เอาเท้าเตะเตะ เตะให้มันเข้าไปเพราะว่ามันขับไม่ได้ใช่ปะล่ะมันขับมันจะยื่นออกมามันนึกออกปะมันยื่นออกมาอย่างเงี้ยแล้วที่พักเท้าที่เหยียบใช่ปะแล้วคันคันเบรกมันยื่นออกมาอย่างเงี้ยก็ขับไอ้ก็เอาเท้าเท้าเท้าเตะเตะเตะเข้าไปเออ ก็ขี่กลับมาบ้านก็แบบ มาถ่ายรูปที่ลงไปนั่นแหละ คือคงจะซวยมากอะช่วงนี้ต้อง ไม่ทำบุญหรือไม่ก็มีใครแช่งอะไรไว้หรือเปล่า เออแค่นี้แหละ